Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Cause I love you for infinity.
ลวกเรียบร้อยครับพี่น้อง ร้อนเย็นๆไว้ครับ หอยอัน
เอาไม่ยังล่ะน่ะ เบิ่งเอารวด
มันมีอยู่สองอย่างครับหอย
เออเราโทษกันแต่ อีพ่อ หมอนบ่นั่น นอนบ่เฮ้ยจังได
สับโค้งครับ ยำหงยำหง ทำแซ่บๆเผ็ดๆมือนะ วานอยู่นี่ มีกระเทียมบ่มี
เชื่อมร้านค้านี่
บ่มี
แล้วเนี่ย
มาแล้วบ่จักน้อยก็เอาแล้วละ
พอป่ะ
ร้านค้า
ไหนพอเนี่ย
พอ
เนี่ยเนาะ
ใส่เลย
นี่ปลาอะไรเว้ย
ฮะ โอ้ย จะบอกที่ว่าคุย ฮะ อ้าปากงับงับ
ยิงได้หอยหอยคุณนะ
ยิงหอยก็มียิงหอย
หอยนี่ปลาอะไรหอย
เออ
พอแล้วไงเนาะ
พอละ เอาไปใส่ละลัด ใส่ในนั้นรัดใส่นี่ ตู้พญารีบไว้ละ หนูเขาได้
นี่ผมแล้วก็ฝีมือ
มาครับ ตำพริกกับกระเทียมกันครับพี่น้อง เช็ดรสจัดหน่อยมื้อนี้ ตำบันหัวหอยใส่บะคุง มันบอกไปอีกหน่อย เพราะว่าสุกรมันยังบอกไปเนาะโทรศัพท์เนาะ บอกโทรศัพท์ไป ออกแล้วน้ำไม่ออกลายนะฝนตก การเย็น ตับแซ่บๆครับพี่น้อง เราต้องตำน้ำยำก่อน เรียบร้อย น้ำปลาร้าลงไปครับน้ำปลาแดกลงไป
ไงอย่าลืมใส่ผงชูรสด้วยใหญ่เด้อ
อู้ เก็บตัวนี้
โอ้ยบ่ได้ใหญ่
ขาดบ่ได้ดิผงชูรสเห็นบ่ ขาดบ่ได้
เออแม่นอีกใหญ่แม่น
ใส่เข้าไปผงชูรส
แม่นอีกใหญ่อีกใหญ่อีกนั่นแหละ
เนี่ย ถ้าว่าใส่ผงชูรสนี่มักย่องขนาดนี้
แม่น ผมบ่เชื่อแล้วว่าหัวล้านผมเนี่ยใหญ่ผมเป็นหัวล้านนี่นะมันบ่ป๋าแซ่บ
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อ
เอามาสับปะหลังใหญ่เห็นมันมาสับปะหลัง
นาว เออ
ป๋าผู้เฒ่ากี่ตัวซื้อ
นาวลง
ตัวว่าย้านเปลืองรถหัวล้านผมเนี่ยผมเป็นหัวล้านเชื่อเนี่ย มันใหญ่เป็นบ่
นาว บ่เชื่อเลยเห็นบ่
แป้งนัวแป้งนัว มันลาวไอ้ฝั่งกับเจ้าฝั่งลาวห้องแป้งนัว นัวเนาะแซ่บ
นาวลงไปครับ
ใหญ่ใหญ่เอากล้องไปฟังแน่เบิ่งเพิ่นท่าใหญ่ เอากล้องไปเบิ่งแน่ว่าเพิ่นท่าเพิ่นท่าของกินใหญ่นะ ฟังหูฟังหูแนวใหญ่ท่าของกินนะ
บักเลนลงไปครับบักเลนลงไป
เกลือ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 ครับเล่นเกลือ
เกลือเกลือ ลงไปแล้ว
เกลือเทศครับเกลือเทศ เดี๋ยวกลับจากไต้หวันไปตำมะฮุ่งขายแล้วครับบ้านเฮา
ตำบักหุ่งไข่
ตำใหญ่ตำมือจนว่าชิ้นเลยใหญ่เนาะ
เออ วันนี้ก็เอา ยัวยัวยัวครับ
เย็นเด้เราไหม
เพราะว่าหอยเขาหลายเนาะ
เอส
สอน
โอ้สิได้ใหญ่เนาะ บุญเหลือมาผ่านใหญ่เนาะ
เออ
สักหน่อยนะ
บ่บอกเขาใส่รถมา
ที่เขาเทศอยู่ใหญ่เนาะ
เออที่เขาเที่ยวเห็นเสียดายขนาดนั้น เขาเที่ยวนี่
นั่งรถมานี่โมแห้งใหญ่เนาะใส่กระสอบมาเนาะ ใส่ถังมาเนี่ย น้ำ
เป็นไรเนาะ
บัวลี่สิกลับบ้านแล้วอีก10 มื้อ10 กว่ามื้อ จะคุยในนอกครัวมันนี่มีคนเฝ้าครัวแล้ว
ทีมอย่างเดียวนะครัวเนาะ เห็นลงไปครับ คุ้งลงไป
นั่งนานก็จะนอน
ห้วยคักอยู่ดิคักไอ้คนถ้าปานนั้นน่ะ
เฮ้ยหัวใหญ่
เออ
นั่งแนวใหญ่ต่ำหงจะนอนที่ ธรรมดาคือยูทูบเบอร์จะต้องมีขั้นตอนใหญ่เนาะ
โอ้ย มันก็ต้องมีขั้นตอนเนาะ เสือไปเฮ็ดรวดเร็วทันใจว่าได้กินนี่ บ่แซ่บ เนี่ย
เอาหัว
เอาหอยลงไปครับหอยหอยครับหอย
ซีเรียสอะไรเอาหัวเอา สุกใหญ่เนาะ
หอยลงไปครับ
พอยูทูบเบอร์เจ้ามีขั้นตอนเจ้าเนาะ
โอ้บ่ไหวเด้อล่ะต้องเอาใส่นี่มันใหญ่มันหลาย
เป็นเครื่องเคียงอะไรใหญ่
ใส่นี่ โคกมาหน่อย เปลี่ยนไหมครับพี่น้อง
ใส่ สุดยอดแล้ว ทีนี้ เนาะ
ดีเสียบบ่ฮะ มันดีเสียบบ่ ถ้าปานนี้
เสียบใหญ่เสียบ
เสียบเนาะ
เลือกปานนั้นเสียบใหญ่
เนาะแม่นบ่
เออ
โอ้พี่น้อย สีสัน
มันนั่นโคกมันหน่อยครับ
ใหญ่แกเข้าใหญ่
แกเข้า
ตำหู
แกเข้าแกเข้า
แกเข้า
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 มันแม่นบ่ล่ะ อย่าบอกว่าอุปกรณ์เท่าหน่อยเคียงเท่าหน่อย
อย่างนี้ได้ต้องมีจัดพักเป็นอย่างใหญ่เนาะ
เอา
อ๋อครับ เนี่ยที่มันใส่ เผาเนี่ยเป็นแผนเป็นแผน เป็นแผน
เอาหรือบ่ มันดีแซ่บบ่ มาลุยครับพี่น้องบ้านนี่ ลุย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  แม่ไอ้บอลี่
ครับ
โอ้ยน้ำ
พี่น้องหอยนั่นเลยครับ
ตักน้ำ ตักน้ำขึ้นมาละ หันหน้าพี่หันหน้าพี่เพราะหันหน้าพี่อย่าไปเฮ็ดนะสั่น อุตส่าห์ลูกหลานเอามาสู้กินนี่นี่มันไม่เลี้ยงทรงได้ปลานี่ เซิร์ฟเซิร์ฟ
ต่างหากใหญ่เนาะ
ตั้งหากนี่เซิร์ฟเซิร์ฟไป
ต่างหาก
ได้กินบ่พี่น้อง
หมูพี่น้องหอยนะ
ลองกันนะ
พี่น้อง หอยข้างเนาะใหญ่เนาะหอยข้าง
แต่หอยสิบ่แซ่บหลัก มันสิบ่หยำพุดๆบ่ มันสิสงไว้มือ
ไข่กี้ เนื้อไข่กี้ไงเนาะไข่หอยกาบมันหอยกี้
หอยกี้บ้านเฮานี่ สู้พวกนี้บ่ได้ พวกนี้ไม่หยำกุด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 เนาะ แต่มันมีแพ็คเดียวบัด ฮะ มันค่าแขวไว้วะ กินมาแล้วเดี๋ยวหมดสิ
ข้าวมันก็หวานอยู่ โอเค เอา เนาะ
กินข้าว เดี๋ยว
ไงไงยกมาจากปั้นได้ไง ใจเย็น
กล้วยห้อง
ห้องท้องไง
เออห้องทองไปเลย
สองเมื่อไปยัง
ห่วย